แผนภูมิพยากรณ์แสดงให้เห็นทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุลูกใหม่ในช่วง 2 วันข้างหน้า จะเห็นได้ว่าการคาดการณ์ของทั้งศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นบนเกาะฮาวาย สหรัฐอเมริกา และศูนย์อุตุนิยมวิทยาและอุทกศาสตร์กลางในกรุงฮานอยประเทศเวียดนามเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือไม่แฉลบเข้ามายังประเทศไทย หย่อมความกดอากาศต่ำนี้เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา และปั่นตัวเองขึ้นเป็น depression อย่างรวดเร็ว คาดว่าจะพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนในวันพฤหัสบดีนี้ ก่อนที่จะถลาเลียบฝั่งและสร้างผลกระทบให้กับพื้นที่ตั้งแต่ภาคกลางจนถึงภาคเหนือของเวียดนาม เมื่อพัฒนาขึ้นเป็นพายุจะมีชื่อว่ามังคุด ภาพถ่ายดาวเทียม MTZ แสดงให้เห็นมวลไอน้ำหมุนคว้างอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของหมู่เกาะปาลาวัน ประเทศฟิลิปปินส์และกำลังเคลื่อนตัวในแนวตะวันตกถึงตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว 20-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเป็นไปตามการพยากรณ์พายุลูกนี้ก็จะเป็นลูกที่ 6 ที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ และเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากพายุโซนร้อนเจบิพัดเข้าทางภาคเหนือของเวียดนามอิทธิพลของพายุลูกนี้จะทำให้เกิดคลื่นสูงในทะเลภาคกลางและภาคเหนือตั้งแต่ค่ำวันอังคารเป็นต้นไป และจะทำให้เกิดฝนตกอีกครั้งหนึ่งในคืนวันเดียวกัน ปกคลุมจังหวัดชายฝั่งทะเลตั้งแต่นครดานังในภาคกลางขึ้นไป จนถึงภาคเหนือตอนล่างของประเทศเวียดนาม พายุลูกนี้มีแนวโน้มจะส่งผลกระทบรุนแรงกว่าลูกที่แล้ว อาจารย์ธนวัฒน์จารุพงศ์สกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติอธิบายว่า อิทธิพลของพายุลูกใหม่จะกระทบกับประเทศไทยแค่ทางอ้อมเท่านั้น และจะทำให้เกิดฝนตกในเกณฑ์กระจายทางพื้นที่ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยเฉพาะในวันที่ 7 สิงหาคมนี้